สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ ก็ กลับมานะครับลง เพิ่มเติมให้อีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็จะรวบรวมสรุปเลยนะครับจริงๆสูตรที่มีที่เหลือก็ยังมีอีกหลายสูตรนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็ต้องขออภัย ก็เดี๋ยวจะรวบรวมสรุปให้ไปเลยนะครับ ก็ จะลงคลิปนี้1คลิปนะครับ แล้วก็เป็นชุดตารางอีก1คลิปนะครับ แล้วก็จะรวบรวมสรุปให้ไปเลยนะครับ ก็จะดูจากภาพรวมของสูตรนะครับ ทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ถึงจะไม่ได้ลงสูตรให้ดูแต่ก็จะรวบรวมเอาจากภาพรวมนะครับ ในชุดสรุปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับ เป็น2สูตรใหม่นะครับ สถิติของสูตรก็เข้ามา6งวดนะครับ ทั้ง2สูตร วันนี้ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ2สูตรเทียบชนหลัก10บนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับ สถิติที่เข้ามาจากงวดที่ออก 603 นะครับ งวดแรกนี้ก็จะชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะครับ หลัก10บนนะครับ งวดต่อมาชนกัน3ตัว912นะครับ ออก626นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข2ชนกัน3ตัว689นะครับ ออก481นะครับ หลัก10บนคือเลข8ชนกัน912นะครับ ออก598ตัวที่เข้ามาคือเลข9ชนกันที่เลข1ตัวเดียวนะครับ กับรางวัลที่ออก116 1ตัวเดียวนะครับ เพียวๆเข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับชนกันที่912นะครับ ออก690เลข9เข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับของทั้งสองสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรที่1นะครับ 9บวก9เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก7เป็น28นะครับได้เลข8สูตรนี้4ตัวนะครับเพิ่มไปทีละ1แต้มนะครับ8901นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0บวกกันแล้วได้9นะครับ9012กับรางวัลที่ออก626นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข2บวกกันแล้วได้16นะครับ6 7 8 9กับรางวัลที่ออก4 8 1นะครับตัวที่เข้ามา คือเลข8บวกกันแล้วนะครับได้9012นะครับกับผลรางวัลที่ออก598นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9บวกกันแล้วนะครับได้20นะครับ0123นะครับกับรางวัลที่ออก116นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1ของงวดที่ผ่านมานะครับ9บวก1เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก3เป็น19เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัว9012กับรางวัลที่ออก690นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้2บวก9เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับได้เลข8เพิ่มไปนะครับ9 0 1 1 มิโย6 7นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับตัว แรกก็จะเป็นหลักแสนนะครับบวกด้วยหลักสิบบน และก็หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ เอามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเป็นตัวเทียบตัวตัดนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรก6บวก5เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก5เป็น24ได้เลข4สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ4 7 0 3 6ทั้งหมด5ตัวนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข0นะครับ บวกกันแล้วนะครับได้9 2 5 8 1นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข2 6 9 2 5 8นะครับกับผลรางวัลที่ออก4 8 1เลข8เข้ามา บวกกันแล้วได้19นะครับ9 2 5 8 1กับผลรางวัลที่ออก5 9 8ตัวที่เข้ามาคือ เลข9 บวกกันแล้วได้15นะครับ58147กับรางวัลที่ออก116นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลข1ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้4บวก8เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก4เป็น19 9 2 5 8 1นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม กับผลรางวัลที่ออก690ตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติที่ผ่านมานะครับปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่5บวก1เป็น6 6บวก3เป็น9ได้เลข9เพิ่มไป3ทีละ3แต้มนะครับ9 2 5 8 1 1 มิยอ6 7จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10บนนะครับเป็นสูตรหลัก10บน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะก็จะเป็น หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็หลักร้อยหลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชนนะครับตัวแรกก็จะมีเลข8มีเลข9เลข0ไม่มีมีเลข1ชนกันอยู่3ตัวนะครับ ชนกันที่ เลข8เลข9แล้วก็เลข1นะครับ1มียอ6 7นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10บนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับทั้ง2สูตรนะครับ สถิติก็6งวดนะครับที่เข้ามานะครับงวดนี้ก็ลอง ไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจก็ ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหน ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันนะครับในชุด ตารางแล้วกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับส่วนสูตรที่เหลือก็คงจะไม่ได้ลงให้ดูนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมสรุปไปเลยนะครับในงวดนี้เพราะว่า หยุดไป น่าจะ 3-4 วันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ